สวัสดีวันนี้จะพบกับ ตัวจริงๆตอนตัวเปิ้ลกับมาเล่นกันแต่ปลุงเล่นนี่อันนี้แหลกไปเลย อันนี้ปลุงชัดกันเบาแต่ก็ได้แหลกมาหนึ่งตัว ทุกคนก็ดูถูกเอลสุหาว่าแบบ เอลสุเนี่ยมะก้าเนี่ยมะ หารู้ไหมตัวมันเดินยิงได้โหดมา นี่อ่าซูมโชว์ไปเลยที อันนี้ปลุงบลอดละไปแก อันนี้ปลุงไม่ได้ฆ่านะแต่ มีตัวร่วมในการทำ damage ซะเยอะมา มาเน้นตูมเน้นเดินตี อืมช็อตนี้กะ มันจะเป็นช็อตจบก่อน แน่ ปึ้งๆเลย เห็นไหมได้เดินตีได้เดินตี ตีทีนี้แอบสู้สู้บ้า หัวเตะ เดเดเดสู้สู้โชว์เป็นประจำอันนี้ก็เป็นดีเล็กตัวที่เปิ้ลเล่นกัน เห็นไหม ตัวมันเก่งมีมานาชิวนี่เรายืนตรงหันต่อเทียวอยู่ซอยเขาตายเขาต้องฟิกหยุดโยกมา อันนี้อ่ะหิวหิวหิว อ๋อหิวหิวอ้าวเพนฝากด้วยลูก หลอกหลบเข้าย่าไปหนึ่งกำยังยังจะเล่นอยู่ปะลุงอ่ะ สวกไง โอ้ยกำมาเฮลเอาแฮกก่อนมา เจอได้นะฮะ นี่แก อืมเป้งรัดเป็นหนึ่งที ตัวไม่ได้เชิงลาดหรอกเอาหาตังค์ก็ตัวเก่า นี่ประโยชน์ของมันนะนะนี่
You have defeated an enemy.
ความไม่แน่นอน
First blood.
มือของข้า เปื้อน
You have defeated an enemy. Enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed.
ความไม่แน่นอน
Ultimate. Bloodbath. Double kill.